อุ้ยมีอะไรอยู่ในช่องด้วยค่ะ
อะไรอะครับ
อะไรอ่ะ
ศพปะดี
หัวคน
หัว
เราว่าคนเลยแหละไม่ใช่หัวหรอก
ยืนทำอะไรในนั้น
<laughs> มันยืนเหรอ
อยู่ในนั้นเลยทะลุขึ้นมาตะเชียนปะน่ะ
ไม่กูว่าเป็นพนักงานเก็บศพ
ไม่อยู่อะไร
ทะลุขึ้นมาได้ยังไงมึงมาดูใกล้ๆมา
มันแห่เปล่าเดี๋ยวมันแห่
ตาเชน
มึงก็กลัวบ้างเหอะ
อ๋อมันเป็นหมอ
มันเป็นหมออย่าเรียกหมอว่ามัน
โอ้โห
อะไรหรอ
ดีนะยังไม่ถึง
ศพปะศพปะมีศพไหมมีศพไหม
ตาม
มีไอ้ถุงศพอีกแล้ว เข้ามา
หลังนี้วิ่งมองหลังนี้วิ่งมองหลังวิ่งมองหลัง
คุณดูไฟคุณดูไฟ
ไฟไหนคะ
ไฟหัวเตียงเนี่ยค่ะ
ทำไมอ่ะว้าย
มีเด็กอยู่ในไฟ
คุณ
ไอ้หนูไปเข้าทำอะไรในนั้นไอ้หนูเข้าไปในนั้นอ่ะ
ไอ้หนูอย่าซน คุณอย่าหลับในเกมแบบนี้นะคะ
หมอเต็มเลย
เฮ้ยเขาทำอะไรกันนะเฮ้ย
เอ้า
ว้ายคุณโอ้
ไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฟังเสียงทุกคนฟังเสียงเฮ้ยคุณโอ้โดนผ่าตัด
ตายห่าไปแล้ว
อะไรอะไรก็คุณเชน
เชนบอก
คุณอย่าหลับในเกมแบบนี้
คุณหมอมาแล้ว
เต็มเลยเฮีย
หมอว้าย
เอ้า
เชี่ย
ไปอ่ะ
คุณเราอยู่บนเตียง
เสียงทุกคนฟังเสียงเฮ้ยคุณ
เราอยู่บนเตียง
ตายห่าไปแล้ว
คือไม่มีอะไรผิด
โอ้โห
ปิดตีใครยืนข้างลิฟต์โอ้ยอย่าพลาดนะพลาดศูนย์เลยนะเฮ้ย
กลับมันปิด
มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยโดนเจียด้วยอ่ะ
โอ้โห
ขอฟังหน่อยดิ
โอ้ my god
ลองเข้าไหม
เราทำไงอ่ะแล้วให้เราทำไงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันเป็นอะไรไม่รู้
คุณเข้า 5,555
เฮ้ย
คนอื่น
คุณอ้ออีกแล้วเหรอ
คะหรือ
อีกแล้ว
เรา
คุณโดนน้ำท่วมเหรอคุณอ้อ
น้ำท่วมค่ะน้ำท่วมเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
คุณจะออกมาได้ไหมอ่ะ
อุ้ยน้ำใสมาก
คุณนอกเขาเก็บทุกคอนเทนต์เลยมึง
นั่นน่ะเด
บุ้ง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 
เขาจะออกมาได้ป่ะกูรอเขาก่อนเนี่ยประตูเปิดแล้วเนี่ยออกมาได้โอเค
เขาเก็บ
เดียว
ไปอีก100ชั้น
ขอน้อยจัง
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
คุณอ้ออีกแล้วเหรอ
เราอีกแล้วอ่ะ
คุณโดนน้ำท่วม
น้ำท่วมค่ะน้ำท่วมเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
คุณจะออกมาได้ไหมอ่ะ
อุ้ยน้ำใสมาก
คุณนอกเขาเก็บทุกคอนเทนต์เลยมึง
นั่นน่ะเดเขาไปก่อนไง
น้ำใสจังเลยค่ะพี่คะบุ้ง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 
เขาจะออกมาได้ป่ะกูรอเขาก่อน
อ้าว
เนี่ยประตูเปิดแล้วเนี่ย
อะไรกระสืออ่ะ
กระชื้อกลางวันมันเป็น
ว้าว
ไอ้วิชอมึงเข้าไปทำไม
มันเป็นไรอ่ะมันเป็นไรตายอ่ะ
โดนแดกไปแล้ว
มันเป็นไรตายอ่ะอ้าว
แล้วใครเข้ามากับเราปิดลิฟต์หนีเหรอ
เอ้ยตกใจเพื่อน
อุ้ยแมว
มีแมวตายไม่ตาย
ไหนแมว
มึงมาดูตรงนี้ดิมาดูตัวนี้ดิ
เห็น
ไหนแมวอ๋อ
แมวเต็ม
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
แล้วทำไมแมวเป็นเงี้ย